ไข่หวานบ้านซูชิมีทั้งหมด สองร้อยแปด สาขาค่ะ ยอดขายสูงสุดของไข่หวานบ้านซูชิสาขาเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสน บาทต่อวัน เราเป็นโมเดลในรูปแบบไดทูที่แรกในประเทศไทย เรื่องของราคาปลาใช่ไหมคะโจทย์ง่ายๆคือต้องแบกรับ ไข่หวานบ้านซูชิเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ค่ะ รูปแบบร้านอาหารญี่ปุ่น เราก็จะมี signature ของเราอะค่ะ คือซูชิมากกว่า เจ็ดสิบ หน้าค่ะ ที่สำคัญค่ะ เติมเต็มความสุขให้กับผู้บริโภคทุกเวลาค่ะ ก็เริ่มจากก่อนที่ว่าในถ้าย้อนกลับไปในระยะเวลาที่นานมากๆละซูชิเป็นอะไรที่เข้าถึงยากสำหรับผู้บริโภคคนไทย แต่เป็นอาหารที่นิยม เราจึงคิดค้นว่าเราจะทำยังไงให้ผู้บริโภคอะค่ะได้รับซูชิที่ราคาถูกและคุณภาพดี นั่นคือจุดเริ่มต้นที่เราได้ทำแบรนด์ไข่หวานบ้านซูชิค่ะ เราคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพให้อยู่ในราคาที่ผู้บริโภคเข้าถึงได้ กลุ่มเป้าหมายของไข่หวานใช่ไหมคะ คือทุกเพศทุกวัยจริงๆค่ะ หลักๆเราก็จะเป็นครอบครัวค่ะ ที่พาน้องๆเข้ามาที่ร้านเรา แล้วก็ทำให้ครอบครัวค่ะ พ่อแม่พี่น้องอะค่ะได้ร่วมทานกันไปด้วย ไข่หวานบ้านซูชิมีทั้งหมด สองร้อยแปด สาขาครอบคลุมทั่วประเทศค่ะ ยอดขายสูงสุดของไข่หวานบ้านซูชิสาขาเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสน บาทต่อวันค่ะ ของเราเป็นแฟรนไชส์โมเดลเดียวค่ะ เราจะโมเดลเดียวราคาเดียว แต่เราจะขยายในรูปแบบต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น standalone หรืออยู่แบบว่าในปั๊มน้ำมันค่ะ หรือว่าห้องแถวหรือตามตลาดนัดต่างๆ ก็หลังจากที่ลูกแฟรนไชส์สนใจแฟรนไชส์เราซื้อแฟรนไชส์เราใช่ไหมคะอันดับแรกเลยคือเราจะมีเจ้าหน้าที่ค่ะ คอยสำรวจพื้นที่ก่อน ว่าในพื้นที่ที่ลูกค้าสนใจ สามารถที่จะทำกำไรได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลักแรกคือเราก็จะมีการ training ค่ะ training ให้ลูกแฟรนไชส์ก่อนเปิดสาขา แต่เรามีซัพพลายเออร์ค่ะ ที่จะคอยส่งวัตถุดิบให้กับทุกสาขาค่ะ ซึ่งจะถูกควบคุมโดยส่วนกลางของไข่หวานบ้านซูชิค่ะ เรามีการควบคุมมาตรฐานของแฟรนไชส์นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เราอ่ะจะต้องให้ลูกแฟรนไชส์ซื้อน้ำส้มน้ำซอสที่เป็นสูตรเฉพาะของเรา นั่นคือมาตรฐานของเราอันดับแรก หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมีการ audit ค่ะ ในเรื่องของมาตรฐาน เรื่องของคุณภาพและงานบริการค่ะ ก็คือปีหนึ่งก็คือสี่ครั้ง จริงๆ เรื่องของราคาปลาใช่ไหมคะ มันเป็นราคาที่มันผันผวนตลอดเวลา มันเป็นราคาของเศรษฐกิจโลกอะเราไม่สามารถควบคุมได้โจทย์ง่ายๆคือต้องแบกรับ แต่เราจะมาควบคุมภายในร้านของเราค่ะ ในเรื่องของระบบการจัดการค่ะว่าสมมติเรื่องของปลาแซลมอนขึ้นราคาเราควรที่จะไปเชียร์ขายในเมนูที่ทำกำไรได้มากกว่าในช่วงนั้น แต่เราก็ยังคงมีปลาแซลมอนให้ลูกค้าได้บริโภคอยู่ ไข่หวานบ้านซูชิเราเป็นโมเดลในรูปแบบไดทูที่แรกในประเทศไทย เริ่มจากที่สถานการณ์โควิดค่ะ เราเห็นพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปค่ะ เราก็เลยมีความคิดที่ว่าเราจะทำยังไงให้ลูกค้าเข้าถึงเรามากขึ้น แล้วเราเข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้นค่ะ มันก็เลยเกิดโมเดลไดทูขึ้นค่ะ ใช่ เพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคและพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป กระแสตอบรับจากผู้บริโภคค่อนข้างดีเลยค่ะ เพราะว่าด้วยพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เร่งรีบมากขึ้นค่ะ แล้วก็ตอบโจทย์ความสะดวกสบายให้กับผู้บริโภคได้เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะจริงๆก็ต้องมองหาธุรกิจที่มีความยั่งยืนในระยะยาวนะคะ และที่สำคัญค่ะ เราต้องสนใจในธุรกิจนั้นจริงๆค่ะ เพราะว่าในเมื่อเราสนใจแล้วใส่ใจกับธุรกิจนั้นๆนะคะ เราก็สามารถที่จะมาพัฒนากับธุรกิจของเราให้ตอบโจทย์ตลาดแล้วก็ผู้บริโภคได้เป็นอย่างดีค่ะ